ผมนี่งงฮะ โอ้ยประชุมครม.ต้องยึดโทรศัพท์มือถือต้องไม่ได้เพราะว่าหรือว่าเคยทำเขาไว้เคยอัดไว้แล้วส่งให้ใครหรือเปล่า มีหน้านะครับ การประชุมปราบปรามแก๊ง อ่าสแกมเมอร์ตอนนี้เอ้าแล้วรัฐมนตรีดีอีทำไมไม่ทำงานเลยเหรอฮะหรือยังไง สี่สิบล้านอยู่ที่ไหนครับแล้วรัฐมนตรีดีอีไม่เคยนักข่าวต้องไปสัมภาษณ์ชัยชนกชิดชอบหน่อยเอาให้เป็นเรื่องหน่อยเพราะเวลาไปพูดอะไรแล้วคุยไม่รู้เรื่องฮะงงมาเป็นรัฐมนตรีได้ยังไง <coughs>
เอาเรื่องสแกมเมอร์ไปกลบข่าว สี่สิบล้าน
และไอ้เงินไอ้และไอ้สี่สิบล้านกับสแกมเมอร์จะมากบข่าวกันยังไงฮะวันนี้เอายังไงก่อน โอ้โหงงฮะ เป็นรัฐมนตรีที่เขาเรียกว่าคนจำแม่นเลยฮะชัยชนกชิดชอบ เพราะว่าคนมาเจอทีไรพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องฮะงงต้องแปลไทยเป็นไทยครับ เอาไงกันให้แน่ฮะบอกกันด้วยนะรัฐบาล เห็นได้ข่าวได้ข่าวมาบอกธันวานี้จะยุบสภาเพราะกลัวโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจเร็ววันนี้เดือนหน้าเขาคงจะยื่นแล้วล่ะ โอ้โหแล้วมีการต่อไปเลี่ยงไปเลี่ยงมาเลี่ยงบาลีไป ถ้ารัฐบาลอำนาจเต็มอยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่เอาไม่อยู่ก็ไม่อยู่ก็รีบไปไปซะ คืออำนาจให้ประชาชนซะถ้าทำไม่ได้ แล้ววันนี้เนี่ยไปแล้วเนี่ยเขาล้อมแล้วเขาล้อมเขมรแล้วเขายกพลแล้วอินโดนีเซียเมื่อเช้านี้ออกแล้ว ยกพลแล้วเพราะคนของเขาเสียชีวิต แต่รัฐบาลเรายังเงียบฮะเดินโต๊ะแตะไปเขาเรียกว่าเล็มเล็มไปข้างข้างคลองหลอดอยู่เรื่อยฮะเล็มอยู่ข้างคลองหลอดกูจะเอาไงเนี่ยกูจะพูดก็ไม่กล้า
เดินสวยสวยหล่อใส่ผ้าไหม
เออเดินสวยหล่อใส่ผ้าไหมกระเป๋าแซก มีหน้าที่แค่นี้พอ พอนักข่าวจะถามอะไรบอกไปข่าวอะไร fake news fake news อย่างเดียว fake news ที่อะไรตอนนี้เขามาเต็มแล้วต่างชาติเขามาเต็มเมืองหมดแล้วเนี่ย เขามาเขมรกันหมดแล้วเนี่ยเขามาเอาคนของเขาแล้วแล้วของเราอ่ะ นายกยังเดินลอยชายไปลอยชายมาอยู่เลย ส่วนรัฐมนตรีดีอีเป็นไงล่ะเดินไปใส่แว่นไปกูก็ไม่รู้ใครเป็นลูกเป็นพ่อใครเป็นอาเพราะแก่เหลือเกินรัฐมนตรีคนใหม่ ทำตัวแก่เหลือเกินพูดจาเลอะเลือน รู้เรื่องหรือเปล่าวะกูอยากรู้ ก็จะมาพูดกันแล้วครับเมื่อวานนี้นะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์ นะครับ โอ้มีคนสอบถามผมบอกว่าวันนี้เอ๊ะผู้นำประเทศไทยไม่เคยเอ่ยชื่อเขมรเลยเกรงใจอะไรให้คุณไอ้เยี่ยฮุนเซนหรือเปล่าผมก็ยังงงนะแต่อยากถามว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีไทยชื่ออนุทินชาญวีรกูลผมไม่เคยเห็นเขาจะเอ่ยชื่อเรื่องเขมรนะ เมื่อวานนี้ก็ยังงงๆนะมีนักข่าวถามหรือใครนักข่าวที่ผมได้ยินไม่รู้จะชัดเจนหรือเปล่า เขาบอกว่าจะตัดเน็ตตัดอะไรคือจริงๆรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เอ้ยนายกแพทองธารตัดเรียบร้อยแล้ว เหตุผลที่เขาขอคืน กระทรวงมหาดไทยของรัฐบาลชุดที่แล้วก็เพราะว่านี่ไงครับ ก็คนเป็นเจ้ากระทรวงชื่ออนุทินคนนี้แหละครับพอเวลาจะตัดเน็ตจะตัดอะไรตัดไฟฟ้า ทำตัวช้ามากและทุกอย่างช้ามากแต่วันนี้เมื่อกี้ดูผู้สื่อข่าวหลายคนหลายท่านก็ถามว่าเอ้าแล้วตอนนี้เนี่ย ได้สัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กเนี่ยผมดูคำสัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าการที่จะใช้พวกสแกมเมอร์จะใช้อินเทอร์เน็ตเขาจะใช้จากฝั่งไหนเขาบอกใช้จากฝั่งไทยอ้าวเรื่องไหนทำไมมาใช้ฝั่งไทยได้ในเมื่อโดนตัดไปแล้ว เพราะเน็ตทางฝั่งไทยมีความเร็วสูงมากกว่าสแกมเมอร์มันต้องใช้ฝั่งไทยเอ้าแล้วมันเอามาใช้ฝั่งไทยได้ยังไงอีกล่ะในเมื่อรัฐบาลของคุณแพทองธารเขาตัดออกไปแล้ว มันจะต้องมีคนแอบต่อให้เขมรหรือเปล่า แต่วันนี้มันก็ยังไม่ไม่ทราบแน่ชัดอะไรหรอกครับ แต่ยังไม่เคยเห็นได้ยินคนนายกที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูลพูดถึงเขมรอย่างนี้เขมรอย่างนั้นไม่เคยฮะ มีแต่ว่าจะตัดตัดไปตัดโน่นแล้วก็เอาฝั่งขวามาก่อนฝั่งซ้ายมาก่อนฝั่งขวาฝั่งซ้ายคือฝั่งไหนฮะ ถ้าเป็นผู้นำประเทศไทยแล้วไม่กล้าบอกว่าประเทศเขมรไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเนต เหมือนตอนรัฐบาลของนายก อุ๊งอิ๊งเนี่ย โฆษกกองทัพไม่ว่าจะเป็นอาองค์ขาวองค์ดำ ชื่ออะไรนะ
วันชนะ
วันชนะครับ
กวินไทย
กับคุณวินไทยเนี่ยกับท่านวินไทยเนี่ยสองคนนี้ก็เอ่ยชื่อชัดเจน คุณมาเนตมาเจอกันเลยมาเจอกับกูได้มาเจอกับผมได้ คุณเซนมาเลยอย่างงู้นอย่างนี้เขายังเอ่ยชื่อ แต่วันนี้คนที่เป็นนายกไทยไม่เคยได้ยินคำว่าฮุนเซนฮุนมาเนต
ประเทศเขมรไม่เคยพูด
แม้กระทั่งประเทศเขมร ยังไม่เคยได้ยินชื่อเลยเพราะไม่กล้าเอ่ยครับ กลัวดอกพิกุลจะร่วง <coughs> ต่างประเทศเขากระตือรือร้นเรื่องอะไรครับ ตอนนี้ทั้งยุโรปทั้งอเมริกาทั้งอังกฤษทั้งเกาหลีในภูมิภาคอาเซียเอเชียแม้กระทั่งเมื่อเช้านี้ผมดูข่าวอินโดนีเซีย เตรียมยกพลขึ้นมาแล้วครับยกพลขึ้นบกมากัมพูชากันแล้วครับเพราะว่าคนของเขาเสียชีวิต กลางกองขยะข้างกองขยะเมื่อวันก่อน
เริ่มด้วยญี่ปุ่นเวียดนามก็มาแล้ว ญี่ปุ่นเวียดนาม
เกาหลีญี่ปุ่นเวียดนามมาเรียบร้อยฮะ แล้วประเทศไทยครับทำอะไรอยู่ฮะไม่กล้าบอกขณะประชุมนะครม.จะต้องยึดโทรศัพท์มือถือ คณะครม.ต้องเอาโทรศัพท์มือถือไว้ข้างนอกไม่ได้ฮะกลัวกลัวหลุด
การประชุมปราบปรามที่ดี
ประชุมปราบปรามสแกมเมอร์ยกเป็นวาระแห่งชาติต้องเป็นความลับเพราะกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับ เดี๋ยวจะออกไปคนอื่นแล้วเดี๋ยวอ่าฮุนเซนจะรู้ก่อน
ใครเข้าประชุมต้องยึดโทรศัพท์
ใครเข้าประชุมก็ต้องยึดโทรศัพท์ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ทำไมฮะกลัวฮุนเซนรู้ล่ะ หรือยังไงฮะฮุนเซนบอกอย่าไปบอกใคร อย่างนั้นหรือเปล่า เห็นไหมครับ ผมนี่พูดกันเอาแบบชัดๆจะๆผมยังไม่เคยเห็นนายอนุทินชาญวีรกูลพูดคำว่าเขมรหรือเอ่ยชื่อฮุนเซนสักคำเลย ทำไมฮะเกรงใจกันเรื่องอะไรครับ
Groups that groups that we're dealing with now.
ขวัญอ่อนนะฮะหรือยังไง หรือว่าพูดออกมาแล้วเดี๋ยวกลัวตกเก้าอี้เดี๋ยวฮุนเซนแม่งทำตกเก้าอี้ เหมือนกับครั้งในคราวที่แล้วเลยครับ รู้ข่าวหมดนะว่าเดี๋ยวจะต้องเดือนนี้จะมีนายกใหม่ไอ้ฮุนเซนไอ้เหี้ยนี่มันรู้หมด เอาด่าอย่างนี้ดีกว่า ติ๊กตอกแม่งเหี้ยแม่งปอดแหกไอ้สัตว์ ผมนี่งงฮะ โอ้ยประชุมคอรอมอต้องยึดโทรศัพท์มือถือต้องไม่ได้เพราะว่าหรือว่าเคยทำเขาไว้เคยอัดไว้แล้วส่งให้ใครหรือเปล่า
ประชุมปราบปรามแก๊ง
มีหน้านะครับ การประชุมปราบปรามแก๊ง อ่าสแกมเมอร์ตอนนี้เอ้าแล้วรัฐมนตรีดีอีทำไมไม่ทำงานเลยล่ะฮะหรือยังไง สี่สิบล้านอยู่ที่ไหนครับแล้วรัฐมนตรีดีอีไม่เคยนักข่าวต้องไปสัมภาษณ์ชัยชนกชิดชอบหน่อยเอาให้เป็นเรื่องหน่อยเพราะเวลาไปพูดอะไรแล้วคุยไม่รู้เรื่องฮะงงมาเป็นรัฐมนตรีได้ยังไง <coughs>
เอาเรื่องสแกมเมอร์ไปกลบข่าวสี่สิบล้าน
และไอ้เงินไอ้และไอ้สี่สิบล้านกับสแกมเมอร์จะมากบข่าวกันยังไงฮะวันนี้เอายังไงก่อน โอ้โหงงฮะ เป็นรัฐมนตรีที่เขาเรียกว่าคนจำแม่นเลยฮะชัยชนกชิดชอบ
ล้าน
เพราะว่าคนมาเจอทีไรพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องฮะงงต้องแปลไทยเป็นไทยครับ เอาไงกันแน่ๆฮะบอกกันด้วยนะรัฐบาล เห็นได้ข่าวได้ข่าวมาบอกธันวานี้จะยุบสภาเพราะกลัวโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจเร็ววันนี้เดือนหน้าเขาคงจะยื่นแล้วล่ะ โอ้โหแล้วมีการต่อไปเลี่ยงไปเลี่ยงมาเลี่ยงบาลีไป ถ้ารัฐบาลอำนาจเต็มอยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่เอาไม่อยู่ก็ไปอยู่ก็รีบไปไปซะ คืออำนาจให้ประชาชนซะถ้าทำไม่ได้ แล้ววันนี้เนี่ยไปแล้วเนี่ยเขาล้อมแล้วเขาล้อมเขมรแล้วเขายกพลแล้วอินโดนีเซียเมื่อเช้านี้ออกแล้ว ยกพลแล้วเพราะคนของเขาเสียชีวิต แต่รัฐบาลเรายังเงียบฮะเดินต้อแตะไปเขาเรียกว่าเล็มเล็มไปข้างข้างคลองหลอดอยู่เรื่อยฮะเล็มอยู่ข้างคลองหลอดกูจะเอาไงเนี่ยกูจะพูดก็ไม่กล้า
เดินสวยสวยหล่อใส่ผ้าไหมเลย
เออเดินสวยหล่อใส่ผ้าไหมกระเป๋าแซก มีหน้าที่แค่นี้พอ พอนักข่าวจะถามอะไรบอกไปข่าวอะไร fake news fake news อย่างเดียว fake news ที่อะไรตอนนี้เขามาเต็มแล้วต่างชาติเขามาเต็มเมืองหมดแล้วเนี่ย เขามาเขมรกันหมดแล้วเนี่ยเขามาเอาคนของเขาแล้วแล้วของเราอ่ะ นายกยังเดินลอยชายไปลอยชายมาอยู่เลย ส่วนรัฐมนตรีดีอีเป็นไงล่ะเดินไปใส่แว่นไปกูก็ไม่รู้ใครเป็นลูกเป็นพ่อใครเป็นอาเพราะแก่เหลือเกินรัฐมนตรีคนใหม่ ทำตัวแก่เหลือเกินพูดจาเลอะเลือน รู้เรื่องหรือเปล่าวะกูอยากรู้ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับ คนเขาฝากถามผมมาผมบอกผมไม่ได้ญาติโกโหติกาเขา ก็ดูท่าทางเขาจะพูดรู้เรื่องไหมล่ะน่ะ อยู่ดีๆก็มาพูดปูดสี่สิบล้านแล้วก็ทำเงียบไปเอาเงินไปปิดปากกันนักข่าวต่างๆใช่หรือเปล่า อ๋อพักหลังนี่รู้สึกว่าทั้งดูดทั้งแถม
The groups that we're dealing with now.
ลดแลกแจก แถมได้เพื่อจะมาเป็นรัฐบาลเอาเถอะ สื่อทั้งหลายที่รับเงินไว้กูว่าขอแช่งอ่ะ ขอให้ชิบหายชิบหายกันนะเอา นะ เนี่ยฮะ ปั่นเรื่องอื่นจังปั่นเรื่องนี้เพื่อนนี้แต่สแกมเมอร์ก็กูว่ายากแล้วล่ะ เพราะวันนี้ไม่ว่าเป็นอดีตนายตำรวจอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กโจ๊กก็ออกมาพูดแบบชัด